เดี๋ยว
ไง scorpion เป็นไงบ้างช่วงนี้
ฟังกูนะกูจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเมื่อไรกูจะได้มีบทเท่ๆสักที
หมายความว่าไงอ่ะ
กูหมายถึงว่าการที่มึงเอากูไปใส่รูปปกทุกเกมนั้นแต่บทกูกลับหายตลอดด้วยการฆ่าในเนื้อเรื่อง
อ๋อ
เออพ่อมึงสิ มึงจะทำให้กูดูแย่
ฉันขอโทษจริงๆนะถ้าอยากให้เขียนบทดีกว่านี้ฉันต้องมีห้องใหม่อ่ะรู้จักตัวละครที่ชอบไปชองมันต่อยไข่
อะไรอีกวะ
ต่อยแม่งเลย
หรือเปล่ามันโคตรเท่เลยอ่ะ
หีหมามึงจะให้กูตายบนจอนี่เขตเหรอ
ไม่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 ตายเพราะเคส ให้ลูกเขาฆ่า
อีเด็กเหี้ย
ใช่ใช่เธอชื่อแคสซี่เคสเธอเซลฟี่เป่ามาฝรั่งแบบโคตรเท่
มึงควรจะทำให้บทกูมันเท่กว่านี้ไม่ใช่แค่เอา scorpion ไปใส่หน้าปกเกมแล้วก็ใส่ชื่อ Mortal Kombat Kid
แล้วพูดแบบนี้ดิมาดูโง่ชิบหายเลยอุตส่าห์ให้อยู่ตั้งหน้าปกเกมอ่ะ
โง่ชิบหาย
ไม่เอาหน้าพวก
มึงเอาเจ้าพ่อลงน้ำแข็งมาหาแล้วกูมาฆ่าตลอดไอสัตว์เอ้ยแม่งน่าหายชิบหายเลยรู้ไหม
โอเคถ้าเป็นงั้นฉันจะ reset จักรวาลใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะ
มาสิแม่มึง
ก็ต้องการแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่มึงนี่ทำลายมา2 รอบติดแล้วนะไอ้เหี้ย
นี่จะเริ่มจะเหนื่อยกับนายเต็มทนแล้วเหรอ
มึงวางหน้ากูในทุกเกมของทุกภาคแต่สุดท้ายก็เอากูมาเซ็ตโยนี่มึงพยายามจะเขียนเหี้ยอะไรของมึงอยู่วะไอ้เหี้ย
โอเคเราจะมาเริ่มเขียนบอร์ดเกม Mortal Kombat กันใหม่ทั้งหมดเริ่มจากเล็บไทยตาย
ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วเหรอ